ดวงของชาวราศีธนูในเดือนพฤศจิกายน ปี 2567 จะเป็นอย่างไร
สวัสดีครับผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับก็ขอเชิญชวนทุกๆคนเนาะไปวัดใกล้บ้านไปลอยกระทงไปขอขมาลาโทษกับพระแม่คงคาและสร้างบุญสร้างกุศลทำบุญทำทานกับวัดใกล้บ้านของคุณเองนะครับเป็นการเสริมดวงในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับในเดือนนี้นะครับก็มีไพ่ใหม่นะครับเป็นไพ่นี่เลยอย่างแรกนะครับไพ่ Lunalapin นะครับเป็นไพ่น้องกระต่ายนะครับเดี๋ยวจะดูพื้นพลังใจกันนะเป็นไพ่ทาโร่นะครับเป็นไพ่แมวมาหลายเดือนแล้วนะเป็นไพ่น้องกระต่ายบ้างนะครับอีกหนึ่งไพ่นะครับเป็นไพ่ ใจสู้ออราเคิลนะครับเป็นไพ่เกี่ยวกับสำหรับคนที่ทำงานเสริมเนี่ยมาไพ่ก็จะสื่อในเรื่องของการกระทำเกี่ยวกับอาชีพทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับในเดือนนี้จะเป็นอย่างไร
สำหรับราศีธนูนะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไรนะมาดูพลังงานในเรื่องของสภาวะพลังใจนะครับเป็นอย่างไร ตำแหน่งแรกจุดเด่นตัวตนนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ10เหรียญนะในเรื่องของพลังงาน10เหรียญเป็นพลังงานความสำเร็จนะครับความสุขนะความที่จะพบโอกาสนะในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของสิ่งที่คุณทำสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างเหมือนโอกาสมาอยู่ล้อมรอบตัวคุณนะต้องคว้าให้ได้นะคว้าให้เกิดความสำเร็จนะครับมาดูซิว่าในเรื่องของ ข้อเสียนะครับข้อเสียเป็นอย่างไรไพ่ขึ้นเป็น2เหรียญ ไพ่ขึ้นเป็น2ไม้นะ ในเรื่องของ ความรู้สึกที่คุณอาจจะต้องปรับใจตัวเองให้ดีด้วยนะครับมันมีความกังวลใจมีความลังเลที่จะทำนะมันเหมือนขาดทิศทางที่จะเอาอย่างนี้ดีไหมตรงนี้ดีกับตัวคุณไหมนะครับทำให้เกิดความเสร็จหรือเปล่าด้วยความที่มีช่องทางหลายๆอย่างมันก็ทำให้ตัวคุณน่ะ เริ่มที่จะต้องโฟกัสให้ถูกต้องกับ ตัวตนของตัวคุณให้มากขึ้นนะครับในเรื่องของความสำเร็จต่างๆสิ่งที่คิดนะมันจะได้เกิดความสมหวังมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของคนรอบข้างล่ะ คนรอบข้างไพ่ขึ้นในเรื่องของ8ถ้วยนะครับในเรื่องคนรอบข้างถามว่าช่วยไหมมันก็ยังไม่ชัดเจนขนาดนั้นนะครับแต่มันเป็นเรื่องของการที่ ต่างฝ่ายต่างก้าวเดินเป็นในเรื่องของตัวเองมากกว่านะหาความสำเร็จในตัวคุณก็ทำของคุณไปนะครับเรื่องคนรอบข้างเขาก็เหมือนเป็นการเฝ้ามองหรือว่าเป็นเรื่องของการที่คุณเองต้องพิสูจน์ตัวตนบางอย่างให้คนรอบข้างเนี่ยเข้ามาช่วยในภายหลังนะครับหรือมีโอกาสที่จะ ไปในเรื่องของ เจอในเรื่องของการที่ สังคมใหม่ๆนะพบเจอสังคมใหม่ๆที่คุณเองต้องค่อยๆนะค่อยๆปรับตัวนะการพบเจอสังคมใหม่ๆเนี่ยมันทำให้ คุณได้เจอคนที่มีนิสัยต่างจากเดิมนะเจอคนที่ช่วยเหลือคุณแต่ก็อาจจะยังไม่สนิทใจขนาดนั้นอะไรแบบเนี้ยดังนั้นในห้องช่วงเนี้ยในเรื่องของคนรอบข้างก็ไม่ต้องคิดเยอะคิดมากนะครับเป็นการที่เก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็ทำด้วยตัวเองไปก่อน ในเรื่องอุปสรรคล่ะอุปสรรคไพ่ขึ้นเป็น10ถ้วยนะครับอุปสรรคเป็นเรื่องของความคาดหวังนะมันเหมือนว่าในเรื่องของการทำอะไรแล้วมันก็อยากที่จะให้มันสำเร็จไปเลยนะอยากจะให้มันเป็นไปดังที่คุณต้องการนะครับบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปอย่าไปคิดเยอะคิดมากจนเกินไปนะครับบางสิ่งบางอย่างก็ต้องให้มันเป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นดีแล้วนะยิ่งอุปสรรคมาจากความคิดมาจากจิตใจของตัวคุณเนี่ยมันก็ดูเหมือนจะแก้ง่ายนะมันก็แก้ยากเหมือนกันเพราะว่าหากคุณปรับใจไม่ได้เนี่ยมันก็เหมือนยึดถือยึดติดกับความรู้สึกตัวเองว่ามันต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้มันจึงทำให้คุณมองเห็น สิ่งที่มันอาจจะทำได้ยากมองเห็นสิ่งที่มัน ทำไม่ได้แต่คุณก็ดันทุรังทำอะไรแบบเนี้ยมันก็ทำให้เกิดความผิดพลาดได้ด้วยต้องระวังให้ดีนะครับ วาสนาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของสี่ถ้วยนะครับในเรื่องของการมองหาโอกาสการเปิดใจนะให้เกิดความสำเร็จการที่ รู้ถึงตัวตนของตัวเองว่าเราควรทำสิ่งไหนแล้วมันเกิดความสำเร็จลองผิดลองถูกก็ได้แต่ก็อย่าไปคาดหวังสูงนะทำให้เต็มที่นะในสิ่งที่ควรทำในโอกาสเนี่ยมันก็มีมาในทิศทางที่ดีอยู่แล้วนะครับเพียงแค่ว่าต้องเลือกทำในสิ่งที่มัน เป็นความชอบเป็นความรู้เป็นความสามารถของตัวคุณและคุณก็ทำได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของความรักนะครับสำหรับคนโสดสนิทเป็นอย่างไรนะครับ พลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของฟื้นฟูนะครับในเรื่องของการฟื้นฟูพลังงานจิตใจเพื่อจะรับสิ่งใหม่ๆรับพลังงานที่ดีในเรื่องของความรักมากยิ่งขึ้นนะครับเมื่อคุณปรารถนาในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของความรักก็ขึ้นอยู่กับภาวะจิตใจตัวคุณต้องดึงดูดสิ่งดีๆเนี่ยเข้าหาตัวเองด้วยการคิดบวกการคิดดึงดูดสิ่งดีๆให้ตัวเองเนี่ยคิดมีพลังบวกมีพลังใจมากขึ้นนะเมื่อคุณมีรอยยิ้มมีความสุขสิ่งดีๆเนี่ยก็จะดึงดูดมาหาตัวคุณในเรื่องความรักได้ดียิ่งขึ้นนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของ อดีตนะครับในเรื่องคนโสดสนิทเป็นอย่างไรไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของกุมารวตารนะครับแล้วไพ่ขึ้นเป็น9ถ้วยนะครับในเรื่องของการปรับทำความเข้าใจความรู้สึกตัวเองนะในเรื่องของการมีกำลังใจความอดทนนะความอดกลั้นในเรื่องของสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นทางใจของตัวคุณให้จิตใจตัวคุณดีขึ้นนะครับในเรื่องของความรู้สึก ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเรื่องของการปรับใจให้ดีขึ้นนะสร้างความรู้สึกตัวเองให้มันมีกำลังใจมากขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆความรู้สึกต่างๆมันจะได้ มีความ ตรงต่อสิ่งที่เป็นความรู้สึกตัวเองจริงๆนะและจะรับรักใครเนี่ยก็สามารถรักได้เต็มที่นะครับในเรื่องสิ่งที่เป็นเกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับไปขึ้นในเรื่องของพระพรหมแล้วก็ขึ้นเป็นเจ้าชายถือไม้นะครับในเรื่องของ เป็นการรอคอยใครสักคนที่เข้ามาด้วยนะแล้วก็เป็นการวัดใจคือการออกจาก ความที่คุณกลัวนะในเรื่องความรักมาก่อนแล้วก็ในสิ่งต่างๆที่คุณเริ่มที่จะ ลุกขึ้นนะเข้ามาเปิดใจมากขึ้นในเรื่องของความรักที่จะเริ่มเปิดโอกาสให้กับตัวคุณและคุณก็เปิดโอกาสใจตัวเองด้วยนะครับอนาคตไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของพระอังคารแล้วขึ้นเป็น The Moon นะความเหงานะครับก็อย่าปล่อยใจนะอย่าปล่อยจอยตัวเองจนเกินไปก็แล้วกันนะครับในเรื่องโอกาสต่างๆมันก็ หลายๆอย่างมันเกิดขึ้นได้ดีนะในเรื่องของการที่มันอย่าปล่อยโอกาสให้หลุดมือไปก็แล้วกันเพราะอนาคตมันค่อนข้างที่จะเหงานะโอกาสมาก็เปิดใจให้เต็มที่ก็แล้วกันนะครับในเรื่องของความรัก มาดูในเรื่องของคนมีคู่กันบ้างนะครับพลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณนะครับ ให้ขึ้นเป็นเรื่องของละเลยนะครับในเรื่องของใจนะในเรื่องของความใส่ใจความรู้สึกต่างๆที่คุณต้องถามตัวเองนะว่า คุณรักคู่ของคุณมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็ความใส่ใจคุณมากสักเพียงไรนะสิ่งเหล่านี้มันเป็นเหมือนแรงปรารถนาที่คุณส่งถึงพลังงานจักรวาลนะครับในเรื่องของ สิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณคิดบางสิ่งบางอย่างมันก็เป็นสิ่งที่คุณต้องส่งมันออกไปยิ่งคุณส่งพลังงานลบ สิ่งลบๆก็จะดึงเข้าหาตัวคุณยิ่งคุณส่งพลังงานบวกออกไปคุณก็ได้รับพลังงานบวกกลับคืนมาอาจจะเสริมด้วยการนั่งสมาธินิดหนึ่งนะสวดมนต์ให้มากๆในห้องช่วงนี้เพื่อดึงดูดสิ่งดีๆเข้าหาตัวคุณด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าเจ้าชะตาเป็นอย่างไรเจ้าชะตาไพ่ขึ้นเป็นพระพิฆเนศแล้วก็ขึ้นเป็น1เหรียญนะครับในเรื่องของ รับพลังงานดีๆและพลังงานแห่งความสุขในเรื่องของการสร้างความปรารถนาในเรื่องของความรักบางสิ่งบางอย่างคุณเองก็ค่อนข้างที่จะสุ่มๆนะสุ่มๆใจเขาทำสิ่งนั้นทำสิ่งนี้ให้เขานะมันก็มีแรงปรารถนาดีนะแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างอาจจะมองมุมตัวเองเยอะไปหน่อยต้องระวังให้ดีนะครับในเรื่องคู่ไพ่ขึ้นในเรื่องของ พระศุกร์ห้อยหัวนะครับแล้วไพ่ขึ้นเป็น9เหรียญ ตัวเขาเองเขาก็ยังชั่งใจบางสิ่งบางอย่างแต่ถามว่ามีความสุขไหมก็มีความสุขที่คุณทำให้แต่บางสิ่งบางอย่างเขายังมีบางอย่างที่เขาอยากให้คุณทำให้ด้วยนะครับแต่เขาก็ยังไม่เชิงพูดออกมานะแต่คุณต้องเดาใจเขาด้วยนะมันเป็นการที่มันต้องคุยให้มันเข้าใจกันเพราะว่าอย่างที่คุณทำไปบางทีมันก็ยังไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรกันแน่แล้วเขาเองก็รอให้คุณเนี่ยถามเขานะหรือสังเกตเขานะบางอย่างเขาอยากจะให้คุณทำเรื่องนี้ให้อยากให้คุณเอาใจเขาเยอะๆนะเฮ้ยเขางอนคุณอยู่นะแต่เขาเงียบไปนะบางทีแสดงออกด้วยความสุขแต่เขาอาจจะไม่ใช่ความสุขจริงๆก็ได้นะอาจจะมีความ แปลกแยกแตกต่างนะบางอย่างก็ต้องใช้ใจนิดหนึ่งนะความอดทนนิดหนึ่งเพื่อจะเอาใจกันให้มากๆในห้วงช่วงนี้นะครับดูเรื่องของการงานกันบ้างนะครับสำหรับคนที่กำลังหางานเป็นอย่างไรนะครับพลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณนะครับไพ่ขึ้นไปในเรื่องของผูกมัดนะครับที่สร้างแรงบันดาลใจนะครับในเรื่องของการสิ่งที่ต้องทำให้เกิดความสำเร็จนะเรื่องของแรงบันดาลใจต่างๆอย่าผูกมัดตัวเองเอาไว้นะกับจุดเดิมๆจากสิ่งที่เคยทำเราได้บางสิ่งบางอย่างมันก็อาจจะไม่ได้ในปัจจุบันนั้นการคิดบวกการคิดสร้างพลังงานดีๆดึงดูดความสำเร็จนะแล้วก็สร้างความเป็นไปได้หลายๆอย่างที่ต้องเกิดจากแรงบันดาลใจต้องเกิดจากพลังใจที่ต้องเกิดขึ้นจากใจของตัวคุณเองซึ่งพลังงานจักรวาลจะส่งผลนะเรื่องของพลังงาน ดีๆเรื่องความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวคุณได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับมาดูซิว่าในเรื่องของโอกาสนะเรื่องของการได้งานมีไหมดูซิไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของเรือกระดาษนะครับโอกาสมีมาแต่ว่าโอกาสเหล่านั้นคุณต้องเร่งคว้าไว้เพราะว่ามันไปแล้วหายได้ไวเหมือนกันนะครับโอกาสเหล่านี้มาจากความรู้ความสามารถของตัวคุณที่คุณต้องก้าวข้ามขีดจำกัดบางอย่างให้เกิดความสำเร็จมากขึ้นนะครับคนรอบข้างไพ่ขึ้นในเรื่องของก็มาช่วยเหลือนะคนรอบข้างมาช่วยเหลือแต่ว่าในส่วนคนรอบข้างเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นการกระทำนะเหมือนดูการกระทำตัวคุณก่อนว่าเหมาะที่จะได้ช่วยเหลือไหมเหมาะที่จะเขาจะเข้ามาช่วยเหลือคุณแล้วเขาก็จะได้อะไรไหมอะไรเงี้ยเป็นเรื่องผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างบางคนด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยในเรื่องคนรอบข้างก็ไม่ต้องหวังพึ่งเยอะแต่ว่า เหนืออื่นสิ่งใดคือการกระทำของตัวคุณเองมากกว่านะครับในเรื่องของอุปสรรคล่ะ อุปสรรคมาจากในเรื่องของการกระทำแล้วก็เป็นในเรื่องของการที่ เตรียมตัวนะต้องเตรียมตัวเยอะๆนะครับในเรื่องความรู้ความสามารถจากการกระทำของตัวคุณเองในเรื่องสิ่งต่างๆที่คุณคิดแล้วว่าน่าจะได้นะอะไรอย่างเงี้ยบางสิ่งบางอย่างก็ต้องมีความรอบคอบเยอะๆมันก็มีโอกาสผิดพลาดได้ด้วยเช่นกันในเรื่องของการจะไปสมัครงานที่ไหนก็ต้องเตรียมตัวเตรียมความรู้เตรียมความสามารถเอาไว้ก็จะดีที่สุดนะครับ มาดูในเรื่องของคนที่ทำงานประจำหรือราชการนะครับพลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของหักหลังนะในเรื่องของพลังงานที่เกิดแต่ความกังวลนะเกิดแต่ความเครียดกับผู้คนกับคนรอบข้างกับการปฏิสัมพันธ์หลายๆอย่างนะมันเป็นเรื่องของการที่คุณเองต้องปรับใจตัวเองให้มีสติมากยิ่งขึ้นนะครับการที่คุณจะดึงดูดคนดีนะคนที่ไว้ใจได้เนี่ยมันก็ดึงดูดได้นะถ้าคุณคิดลบๆคิดแต่มีความระแวงกลัวดึงดูดแต่สิ่งที่มันลบๆมันก็จะมองคนรอบข้างมองสิ่งต่างๆลบไปหมดเลยนะนั่นต้องปรับใจตัวคุณให้ดีขึ้นดีกว่านะเพื่อจะดึงดูดคนดีๆที่จะเสริมในเรื่องงานของตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่าจุดเด่นงานของคุณเป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของ อิสรภาพนะ <laughs> ในเรื่องของพลังงานนะการกระทำในห้องช่วงนี้มันค่อนข้างจะมีความเป็นจุดเด่นนะความสามารถของตัวคุณเนี่ยมันค่อนข้างจะเชิดหน้าชูตาในหลายอย่างเหมือนกันนะครับแต่สิ่งที่มันเป็นโอกาสที่มันเข้ามามันก็มาพร้อมกับความระแวงระวังใครจะคิดอย่างนั้นไหมใครจะคิดอย่างนี้ไหมมันทำให้บางคนก็อิจฉานะต้องระวังเหมือนกันนะครับดูซิว่าคนรอบข้างเป็นไหมดูซิเนี่ยถูกเพ่งเล็งมาคนรอบข้างเพ่งเล็งแต่ถามว่ามันก็ไม่เชิงที่จะแย่ขนาดนั้นนะคุณก็ทำหน้าที่ของคุณไปดีสุดเพียงแค่ว่าเหมือนแสงสว่างมันเข้าหาตัวคุณน่ะมันก็อาจจะทำให้คุณถูกจับตามองมากกว่าแต่ก็อย่าไปคิดเยอะเพราะว่าเดี๋ยวการกระทำของตัวคุณหรือว่าหน้าที่ที่คุณต้องรับผิดชอบเนี่ยมัน drop ลงจากความเครียดนะครับอุปสรรค เนี่ยเป็นความเครียดใช่ไหมเป็นเรื่องของการที่มันเริ่มชั่งใจว่าฉันอยู่จุดนี้ดีหรือเปล่าเนี่ยมันเริ่มเครียดจนเกินไปนะทำหน้าที่ดีที่สุดก็เพียงพออุปสรรคมีอย่างเดียวคือความคิดนะความเครียดของตัวคุณที่เกิดความระแวงระวังเยอะไปนะต้องปรับใจให้ดีขึ้นจะดีกว่านะครับ มาดูเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับพลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความสมบูรณ์นะครับในเรื่องของดอกบัวสติปัญญานะในสิ่งที่คุณปรารถนาการใช้สติปัญญาการใช้สมาธิการใช้จิตใจที่ดีมีพลังงานบวกเนี่ยจะหนุนนำในเรื่องของความสำเร็จผลความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจที่จะหนุนนำให้เกิดความสมบัติสมปรารถนาที่ดียิ่งขึ้นนะครับดูซิว่าในเรื่องของจุดเด่นในเรื่องของธุรกิจตัวคุณเป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการตรวจสอบนะการดูลงลึกลงรายละเอียดต่างๆในเรื่องของธุรกิจของคุณในห้องช่วงนี้นะครับแต่อาจจะต้องมีการดูละเอียดเยอะๆนะครับเพราะว่าในเรื่องความผิดพลาดมันก็ยังคงมีอยู่นะเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องต่างๆนะการที่คุณใช้สติปัญญาเยอะๆในเรื่องของการรอบคอบเอกสารนะเรื่องของผู้คนลูกน้องนะครับหุ้นส่วนต่างๆก็ต้องดูรายละเอียดเยอะๆเหมือนกันจะได้ไม่เกิดปัญหาในห้องช่วงนี้นะคนรอบข้างเป็นอย่างไรคนรอบข้างไปขึ้นในเรื่องของการที่เป็นเฉพาะคนที่อยู่ในทีมนะไม่ใช่คนรอบข้างที่เป็นในเรื่องของการที่แบบ จะเป็นหุ้นส่วนที่จะเข้ามาหรือ ในเรื่องของลูกค้านะคนรอบข้างจะเป็นในเรื่องของ คนที่อยู่ในใต้บังคับบัญชาของคุณหรือทำงานร่วมกับคุณนะค่อนข้างจะช่วยเหลือดีนะครับแต่เรื่องคนอื่นๆภายนอกที่จะ มาช่วยเหลือในยามทุกข์ยากเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในห้องช่วงนี้ก็ยังไม่มีมาเยอะนะเป็นการเฝ้าดูถึงความเป็นศักยภาพของตัวคุณมากกว่าว่าจังหวะไหนควรช่วยจังหวะไหนไม่ควรช่วยนะแต่ห้องช่วงนี้พึ่งตัวเองด้วยทีมของตัวคุณเนี่ยให้สำเร็จผลได้ดีสุดเลยนะครับในเรื่องอุปสรรคไปขึ้นในเรื่องของความกลัวนะเป็นแล้วก็เป็นในเรื่องของความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากอดีตด้วยนะผิดพลาดจากอดีตที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคุณต้องจัดการในปัจจุบันจากการเนี่ยต้องตรวจสอบนะลงลึกลงละเอียดต่างๆให้เรียบร้อยมันจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นในอนาคตมากยิ่งขึ้นอีกนะครับมาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะครับพลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณนะครับในเรื่องของพลังงานจักรวาลไปขึ้นในเรื่องของพรหมลิขิตนะในเรื่องของพลังงานการที่จะคิดอย่างไรก็จะได้สมปรารถนานะจากพลังงานจักรวาลในห้วงช่วงนี้พลังงานจิตใจของคุณนะค่อนข้างแรงกล้านะในเรื่องของพลังงานเรื่องของเงินนะคือไพ่ขึ้นเป็น10เหรียญนะตั้งแต่จุดเด่นตัวตนของตัวคุณแล้วนะครับซึ่งสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณคิดเนี่ยถ้าคิดลบเงินติดลบนะ <laughs> ถ้าคิดบวกเงินมันก็บวกขึ้นได้ตามจิตตามใจเหมือนกันแต่ก็มันอยู่ที่พลังงานทางจิตใจของแต่ละบุคคลด้วยเช่นกันนะครับมาชื่อว่าค่าใช้จ่ายเป็นอย่างไรนะครับค่าใช้จ่ายไปขึ้นในเรื่องของการที่มันอบอุ้มนะค่าใช้จ่ายสามารถคุมได้นะเรื่องของรายรับรายจ่ายต่างๆแต่ก็อย่ามากเกินไปอย่าน้อยเกินไปก็แล้วกันในเรื่องของการใช้จ่ายเกินตัวบางสิ่งบางอย่างมันก็ยังมีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็คุมได้ก็คุมนะครับ ในเรื่องของ หนี้สินล่ะหนี้สินไปขึ้นในเรื่องของเงินเดือนนะมันต้องเนี่ยไพ่คิดว่าต้องหาเพิ่มไม่งั้นมันไม่ค่อยมีจ่ายนะเรื่องของรายจ่ายต่างๆที่มันเพิ่มขึ้นนะครับ บางอย่างที่ คุณลดเรื่องรายจ่ายได้เรื่องของหนี้สินเนี่ยมันก็จะเริ่มประคับประคองได้ดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องคุมให้ดีในเรื่องของ2สิ่ง2อย่างเนี้ยในเรื่องสิ่งต่างๆที่คุณเองต้องค่อยดูค่อยเป็นค่อยไปเหมือนกันนะเรื่องหนี้สินก็ต้องมากางดูว่าเฮ้ยในห้วงช่วงนี้คุณมีหนี้สินเรื่องอะไรบ้างแล้วก็ต้องจัดการอย่างไรนะครับแล้วก็รายจ่ายบางอย่างลดได้เพื่อจะมาจ่ายหนี้ดีกว่าไหมอะไรแบบเนี้ยมันก็ทำให้มันสมดุลมากขึ้นกว่าเดิม เงินเก็บล่ะเงินเก็บไปขึ้นในเรื่องของการที่เริ่มจะเก็บได้นะจากการที่คุณบริหารจัดการทั้ง2อย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายหรือหนี้สินเนี่ยเงินเก็บก็ยังพอจะเก็บไปเก็บได้ด้วยเช่นกันนะครับ ในเรื่องของเงินลงทุนนะครับไปขึ้นว่าลงทุนแล้วมันเกิดผลกำไรนะแต่อยู่ที่ว่า ตัวคุณน่ะก็ต้องศึกษาให้ดีเหมือนกันในเรื่องของการลงทุนแล้วก็วางแผนในเรื่องของค่าใช้จ่ายวางแผนในเรื่องของหนี้สินให้มันสมดุลมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมก็จะช่วยได้นะครับ มาดูในเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพเป็นอย่างไรในช่วงนี้นะครับสุขภาพภายนอกแล้วก็สุขภาพภายในแล้วก็สุขภาพใจนะครับภายนอกแล้วก็ภายในไพ่ขึ้นเป็น7ถ้วยแล้วก็ขึ้นเป็นเจ้าชายถือถ้วยนะครับในเรื่องของ อากาศนะเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพด้วยนะครับภายนอกเจออากาศเยอะนะในเรื่องของกลางค่ำกลางคืนเนี่ยก็ต้องระวังนะเรื่องของน้ำค้างเรื่องของฟ้าฝนอะไรต่างๆที่มีความแปรปรวนนะก็ต้องดูแลร่างกายเนี่ยภายในของร่างกายของตัวคุณเนี่ยก็ต้องดูแลให้ดีด้วยนะครับในเรื่องของการ กินอะไรเข้าไปการออกกำลังกายนะครับการดูแลทานวิตามินมากน้อยแค่ไหนหรือว่าการดูแลร่างกายอย่างไรให้มันไม่ป่วยนะการดูแลทั้งในเรื่องของสุขภาพให้ดีไม่งั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะป่วยเยอะเหมือนกันแต่ว่าหากดูแลดีเนี่ยก็จะไม่ค่อยเป็นไรมากนักนะครับในเรื่องสุขภาพใจนะครับไปคือในเรื่องของราชาถือดาบนะเรื่องของความคิดความเครียดมาเยอะนะมันมีเรื่องให้คิดนะเยอะแยะทั้งเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องชีวิตหลายๆอย่างมันก็ ถามว่ามีการส่งผลกระทบไหมก็มีบ้างหากคุมได้ก็ดีมากนะเพราะว่าในเรื่องของสุขภาพใจเนี่ยมันส่งผลถึงร่างกายด้วยนะหากคุณดูแลทั้ง กายแล้วก็ต้องดูแลใจด้วยไม่งั้นเดี๋ยวใจจะทำร้ายร่างกายได้นะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับในเรื่องจุดเด่นตัวตนนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องพญาครุฑนะในเรื่องความสำเร็จความสมหวังเนี่ยไพ่เป็นพญาครุฑเนี่ยในสิ่งที่คุณทำเนี่ย พุ่งช่วงนี้พลังงานอำนาจบารมีของตัวคุณเนี่ยค่อนข้างดีนะคิดอะไรได้มันก็สำเร็จนะแต่อยู่ที่ว่าคุณต้องมีความกล้า กล้าจะทำกล้าจะคิดกล้าที่จะทำให้มันเกิดความสำเร็จรวมไปถึงการไปขอพรนะกับองค์มายาครุฑเพื่อจะ หนุนนำให้เกิดความสำเร็จมากยิ่งขึ้นแล้วก็สิ่งที่คุณปรารถนาเนี่ยมันก็จะมีความปังดีขึ้นกว่าเดิมนะครับในเรื่องของข้อเสียไปขึ้นในเรื่องของความเด่นดังนะครับข้อเสียเป็นเรื่องของความลังเลใจนะ ที่ไพ่ขึ้นมาว่ามันลังเลว่าทำสิ่งนี้ดีไหมหรือทำสิ่งนั้นดีเนี่ย มั่นใจเลยนะพอไพ่ขึ้นว่ามั่นใจแล้วปุ๊บอะ สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณ วางแผนเอาไว้รอบคอบเอาไว้นะเตรียมตัวไว้มันก็จะเกิดความสำเร็จได้ด้วยเช่นกันไอ้ความลังเลเนี่ยมันก็ต้องมาจากการที่คุณรอบคอบแล้วก็ระวังให้ดีนะครับ ในเรื่องของคนรอบข้างไปขึ้นในเรื่องของเย็นชานะไม่ต้องไปสนใจเยอะคนที่เห็นคุณค่าของคุณเนี่ยเขาจะอยู่เคียงข้างคุณตลอดแหละนะหากคนที่เขาไม่ได้ใส่ใจคุณไม่เห็นคุณค่าของคุณเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปใส่ใจเขานะไพ่ก็เย็นชาก็ไม่ต้องไปใส่ใจคนที่เขาไม่เห็นคุณค่าของคุณคุณทำในสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นจะดีกว่านะครับสิ่งที่เป็นการกระทำของตัวคุณเนี่ยมันนำมาสู่ความสำเร็จอยู่แล้วนะครับต่อมาในเรื่องของอุปสรรคไพ่ขึ้นตัดขาดในเรื่องของความกลัวความคาดหวังนะอย่าไป คิดเยอะนะครับในเรื่องของความคาดหวังหรือความคิดทำหน้าที่ของตัวเองในปัจจุบันให้ดีที่สุดนะคุณต้องวางแผนเลยนะในเรื่องของการกระทำของตัวคุณเนี่ย วางแผนในเรื่องของสิ่งที่อยากจะให้เกิดขึ้นนะในเรื่องงานในเรื่องเงินอยากให้เกิดขึ้นสิ่งไหนแต่ความคาดหวังเนี่ยมันก็ต้องไม่เกินความเป็นจริงด้วยนะครับไอ้ที่มันเกินความเป็นจริงเนี่ยไพ่ก็ว่าตัดทิ้งไปเถอะนะ <laughs> อย่าไปคิดเยอะนะครับอะไรที่ทำได้ทำไปก่อนเรามีความ หวังได้อยากได้สิ่งนั้นอยากได้สิ่งนี้แล้วก็แผนคืออะไร1 2 3 4จะได้มีแบบแผนแล้วก็ลงมือทำนะความสำเร็จก็จะอยู่ไม่ไกลตัวคุณนะครับในเรื่องวาสนาล่ะดูซิ ในเรื่องผลประโยชน์นะในเรื่องของสิ่งที่เป็นแรงปรารถนาไปสู่ถึงพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะพลังงานของการที่คุณมองเห็นโอกาสไม่มองข้ามโอกาสนะครับเป็นการเลือกในสิ่งที่มันถูกต้องเลือกในสิ่งที่มันเหมาะกับตัวคุณนะหลายๆสิ่งหลายอย่างก็จะบังเกิดความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ ไพ่สิทธิกริยาขึ้นเป็นพระอินทร์นะครับในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องของคนที่มีอำนาจบารมีนะรวมไปถึงการไปขอพรกับพระอินทร์นะเพื่อหนุนนำให้เกิดความสำเร็จนะแล้วเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่จริงๆแล้วไม่ได้หายตายจากไปกับคุณนะเขาก็ยังคอยช่วยเหลือแต่เพียงว่าคุณเองต้องแสดงศักยภาพบางอย่างออกไปให้ ผู้หลักผู้ใหญ่มีความเมตตาคุณมากขึ้นนะครับต่อมาไปขึ้นในเรื่องเผาพริกเผาเกลือนะในเรื่องของความคิดลบๆความคิดลังเลใจความคิดที่ไม่ดีในจิตใจตัวคุณหรือคุณไม่ชอบใครสักคนในห้องตรงนี้มันจะมีแต่ดึงดูดสิ่งลบๆเข้าหาตัวคุณมากเกินไปนั้นปรับจิตใจตัวเองให้ดีขึ้นเพื่อจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้าหาตัวคุณมากขึ้นนะครับ ไพ่บุญญาปฏิหารว่าอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นไปในเรื่องของการเสริมดวงโดยการที่เติมน้ำมันตะเกียงเสริมแสงสว่างเสริมช่องทางให้เกิดความสำเร็จในเรื่องของงานเงินทุกสรรพสิ่งที่คุณปรารถนาได้ดีขึ้นนะพบแสงสว่างพบช่องทางนะครับรวมไปถึงการบริจาคร่างกายนะครับในเรื่องของการบริจาคร่างกายเป็นอาจารย์ใหญ่นะเพื่อจะนำบุญหนุนนำสิ่งเหล่านี้ให้เกิดความสำเร็จผลในปัจจุบันด้วยแล้วก็ในชาติหน้าด้วยนะครับรวมไปถึงการถวายรองเท้ากับพระธุดงค์นะครับเพื่อจะหนุนนำให้คุณไม่พบเจออุปสรรคปัญหาไม่พบเจอเรื่องของปัญหาต่างๆที่มีโอกาสเกิดขึ้นทั้งปัจจุบันจนถึงอนาคตได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ